ยนท่านอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ กับผมชื่อนายสุธีสาวแสงครับ
ครับ
ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่1/3ครับ
กับผมนายพงศกรหุ่นโกน ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่1/3 วันนี้
วันนี้เราจะมาพูดสาธิตทางวิชาชีพเรื่องต้มเล้งครับ เราขอแนะนำอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ 1ครับ หม้อต้มครับ ให้ความร้อน 2ครับ ทัพพีครับ ใช้สำหรับตักคนอาหารครับ 3ครับ เขียงครับ ใช้สำหรับรองหั่นครับ เตรียมวัตถุดิบ 4ครับ มีดครับ ใช้สำหรับเตรียมวัตถุดิบหั่นวัตถุดิบครับ เราต่อมาครับ เราขอแนะนำวัตถุดิบครับ 1ครับ น้ำเปล่า มีสารประกอบของ H2O ครับ ไฮโดรเจนและออกซิเจนครับ 2ครับ ตะไคร้ครับ มีวิตามินซีและวิตามินดีครับ ช่วยบำรุงกระดูกและสมองครับ วิตามินดีช่วยบำรุงผิวพรรณครับ วิตามินซี 3ครับ ข่าครับ มีสารซินิออนครับ และการบูน ช่วยการบีบตัวของลำไส้ แก้ท้องผูก แก้ช้ำบวมครับ 4ครับ กระดูกสันหลังหมูครับ สารประกอบ มีคอลลาเจนครับ ช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อและบำรุงผิวหนังให้เต่งตึงครับ 5ครับ เกลือครับ มีสารประกอบไอโอดีนครับ ไอโอดีน เกลือหาย อันนี้คือ ช่วยสร้างครับ ช่วยสร้างฮอร์โมนอยเอ้ยฮอร์โมนไทรอยด์ครับ ป้องกันการเกิดโรคคอหอยพอกครับ 6ครับ น้ำตาลกลูโคสครับ มีสารฟรุกโตสและกลูโคสช่วยให้พลังงานครับ 7ครับ น้ำมะนาวครับ มีวิตามิน A และวิตามิน C ครับ ช่วยป้องกันโรคไข้หวัดครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ 8ครับ พริกครับ มีวิตามิน C และวิตามิน D วิตามิน A ครับ ช่วยป้องกันโรคไข้หวัดครับ 9ครับ น้ำปลาครับ มีวิตามิน B3 6 และ 9 ครับ ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองครับ 10ครับ ใบมะกรูดครับ มีวิตามินดี และวิตามินซีครับ ไม่ใช่นี่หว่า มีเบต้าแคโรทีนครับ ช่วยในการชะลอตัวของเซลล์มะเร็งครับ เราจะมาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ
น้ำขึ้น
เราใส่น้ำนะครับ 2ถ้วยตวงนะครับ
เดี๋ยว เห็นอยู่
2นะครับ เราใส่ตะไคร้ครับ 3ครับ ข่าครับ ประมาณ5แว่นครับ 4ครับ เราใส่กระดูกหมู กระดูกสันหลังหมูนะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้ว ตุ๋นใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครับ หลังจากน้ำเริ่มเดือดแล้ว เราจะมาเริ่มใส่เครื่องปรุงกันเลยนะครับ เกลือครับ ครึ่งช้อนชาครับ น้ำตาลครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมะนาวครับ 3ช้อนโต๊ะครับ พริกครับ 10 เม็ดครับ น้ำปลาครับ 2 ช้อนโต๊ะครับ ใบมะกรูดนะครับ แต่งหน้าครับ 3-4 ใบครับ หลังจากคนเรียบร้อยแล้ว เราจะลองชิมกันเลยนะครับ แซ่บมากครับ ขั้นตอนต่อไปตักใส่ถ้วยเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เราก็ขอฝากต้มเล้งนะ เป็นอาหารที่ขึ้นเหลาที่หลายๆ คนชอบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ